สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้รู้จะทำคลิปอะไรนะ พาชมทัวร์หลังบ้านไปก่อน พาทัวร์ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนฮ่าฮ่าหุนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อี <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นู่นเห็นใครเดินแวบๆนู่นน่ะ อ๋อแม่เราเอง <laughs> ตื่นแล้วเหรอยาย ตื่นนานแล้ว โอเค อ่ะ เด็กๆตามแม่มาทำสวนเร็วๆ เร็ว ไปแบกจอบแบกเสียมมาได้แล้วนะ ฟริ้ง ดูที่หญ้าขึ้นรกมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวก่อน หญ้ารกมาก อุ้ย ไหนดูมะละกอชี้ อุ้ยอุ้ยต้องค่อยๆค่อยๆอันนี้มันพันธุ์อะไรเนี่ยฮะ มันพันธุ์อะไรเนี่ย คือบางทีเรา กินเสร็จโรยๆแล้วเรา ลืมอ่ะ เนี่ย พวกเนี้ย เอาเม็ดมาฝังไว้อ่ะ มะละกอเนี่ย มันพันธุ์อะไร พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เวลากินพวกมะละกอเนี่ย เอาเม็ดมา เลยโรยไว้นะ เมื่อก่อนนี้นะ ตรงเนี้ย โรยเม็ดมะละกอไว้ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องไปเพาะไปบ่มอะไร โรยไปงี้แหละ เดี๋ยวมันก็ขึ้น ขึ้นง่ายแท้ อ้าว เดี๋ยวก่อน ย้อยไปหาบ้านแม่น้องไออีกแล้ว <laughs> ขี้เหล็กขี้เหล็ก ย้อยไปหาบ้านแม่น้องไออีกแล้ว เห็นไหม แม่น้องไอนี่ก็น่ารักจริงๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องไป ตัดออกซะหน่อย เนี่ย ขี้เหล็กเนี่ย ใบเขาเนี่ย ใช้ทำยาฆ่าแมลงได้นะ เนี่ย พวกขี้เหล็กเนี่ย ใช้เอามาหมักไล่แมลงได้เช่นกันนะจ๊ะ พวกสารต่างๆ พวกพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆเนี่ยมันมีสรรพคุณดีๆเยอะ ข้อมูลต่างๆก็มี ส่วนมากเราจะรู้จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ แล้วอันนี้หนอนด้วงนะคะ คือนี่เป็นศัตรูพืชที่ ตัวใหญ่ที่สุดในบ้าน <laughs> อ้วน ทักทายท่านผู้ชมก่อน เร็ว นำทางแม่ไปก่อนเลย เดี๋ยวเผื่อเจองู <laughs> ดูสิ รกมากไหมเนี่ย รกจริงๆอ่ะ superwoman ก็ยังไม่ว่างสักที ว่าจะให้ มาช่วยซะหน่อย นี่ ดู นานเฉาเว่ยเห็นป่ะ ตัดกิ่งมาทิ่มๆก็ติดเลยเห็นป่ะ เนี่ยนานเฉาเว่ย เราต้องการหนานเฉาเว่ยเยอะมากเลยช่วงเนี้ย เนี่ย เอากิ่งมาตัดมาทิ่มไว้เนี่ย เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวกระถางพวกนี้ที่เราปลูกถั่วฝักยาว ไม่แน่เดี๋ยวเราก็ รื้อออกอาจจะปลูกหนานเฉาเว่ยอีกก็ได้ ส้มจี๊ดส้มจี๊ดเฮ้ยดูน้อยหน่าพี่หนุ่ยหน่อยดิ เดี๋ยวก่อนนี่น้อยหน่าพี่หนุ่ย ยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะจ๊ะ เนี่ยของพี่หนุ่ยนะเนี่ย พี่หนุ่ยให้มา นึกว่าจะไม่รอดด้วยนะน้อยหน่าเนี่ย อุ้ย คา แม่ถกพลูกินจะหมดแล้วดูดิ <laughs> ถกพลูกินจะหมดบ้านแล้วแม่ ดูสิพลูเห็นไหมแม่เขาถกกินเนี่ย เดินมาถกกินจน หมดกำแพงแล้วเนี่ย เหลือแต่ใบชะพลูเห็นปะเห็นใบชะพลูไหม งามมากนะใบชะพลูเนี่ย สนุกไหมลูก ฮะ สนุกไหม มีส้มจี๊ดส้มจี๊ดส้มจี๊ดต้นนี้มันแคละแคละนะ เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ยแทนมะนาวได้นี่จะบอกให้ส้มจี๊ดเนี่ย มีใครเคย หลายคนคงจะไปตำน้ำพริก ใส่น้ำพริกกะปินะหอม ส่วนมากเราก็ใช้แทนมะนาวได้นะ สมมุติมะนาวหมดรุ่นไม่ออก เราก็ยังมีส้มจี๊ดใช่ป่ะ เนี่ย แต่ มีความรู้สึกว่าเขาโตช้านะส้มจี๊ดต้นเนี้ย โตช้า นี่อ้วนอ้วน นี่เดี๋ยวเนี่ยหนานเฉาเว่ยเนี่ยอย่างที่บอกนะเอาไปไล่แมลง ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยดูสิ นี่เห็นไหม เขาไม่มีแมงหวี่นะเห็นไหม ปกติแล้วอ่ะ อะไรนะตะลิงปิงเนี่ยเมื่อก่อนนะก่อนหน้าที่จะเอาใบขมๆเนี่ยมาหมักทำปุ๋ยใส่ตรงนี้เห็นป่ะ ก่อนหน้านี้ แมงหวี่เต็มต้นไปหมดเลย เนี่ย เราก็เอาใบ เดี๋ยวกันนู่น ใบขี้เหล็กด้วยเอาใบขี้เหล็กมาใส่ด้วยนะ แล้วก็ใบหนามเฉาเว่ยสะเดา พืชผักขมๆทุกชนิดอ่ะเอามาใส่เนี่ย ใส่โคนต้นเลย เห็นผลนะเนี่ย ไม่มีแมงหวี่เลย โดนน้ำฝน เยอะหนักไปหน่อยป่ะนี่ รกมากเลยอ่ะ ตะไคร้เด้อตะไคร้ก็ยังไม่ได้ตัด ชะอมนี่เราถ่ายเช้าไปนะเนี่ยเขายังไม่ตื่นนะชะอมเนี่ย เฮ้ยตึงตึงตึงออกทีวีหน่อยออกสื่อหน่อยตึงตึงตึง นี่เราถ่ายเช้าไปแล้วเนี่ย เขายังไม่ตื่น แสงยังไม่มา เดี๋ยวพอแสงมาก็จะบาน รับแสง ดูคะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิโกมะละกอกินใบต้นชายาหรือต้นผงชูรส ตัดกิ่งปักชำง่ายมากยอดนะกินอร่อยอร่อยยอดเขาเนี่ย ไปผัดน้ำมันหอยนะ ลวกจิ้มน้ำพริก แม่เอาไปแกงส้มด้วยนะ อร่อยมากนะยอดอ่อนๆของเขาเนี่ยไปแกงส้มนะ ใครที่ยังไม่เคยกินลองดู ลองไปแกงส้มดูแล้วจะติดใจ ตอนนั้นแม่เขายังถามอยู่ว่าเอ๊ะมันแกงส้มได้ไหมนะ บอกไม่รู้ ลองดูไหมสองคนแม่ลูกก็ตัดสินใจลองเอามาแกงดูกับหัวไชเท้าที่เราเก็บไปเฮ้ยอร่อย อร่อยจริง อยากให้ทุกคนปลูกนะคะน้าเม็กซิโกเนี่ย หรือใครจะเรียกต้นผงชูรสอะไรก็แล้วแต่ ลองดู อันนี้คือ บางทีเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ย ต้องถอน เราไม่เอาเพราะเรามีหน้าบ้านแล้วตะขบตะขบ เนี่ยตะขบ เอาใบหมักปุ๋ยเดี๋ยวกันเอาใบหมักปุ๋ย เตยก็งามงามนะเตย รถใครมีกลิ่นเหม็นๆตู้ใครอับๆเนี่ยตัดเอาไปใส่เลยนะ เนี่ยช่วยดับกลิ่นได้ดีมากเลยเตยเนี่ยสรรพคุณเพียบ เยอะแยะมากมาย ต้มกินก็ได้ เนี่ย ลดน้ำตาลในเลือด ต้มกินน่ะอร่อยชื่นใจแช่ตู้เย็นไว้ มองแม่โอ้ยพลูแม่น่ะแม่เอามาพลูแม่น่ะ พลูใบใหญ่อยู่เนี่ยอยู่ในหมองนั่นน่ะ สงสัยต้องให้ซุปเปอร์วูแมนมาช่วยแล้ว ดูสิ เราไม่ค่อยได้ใส่ใจด้านหลังเท่าไหร่ นี่ แต่ดูพิกลพิการยังไงก็ไม่ได้กล้วยไข่เนี่ยยังไม่ได้ไอ้นั่นน่ะนี่ กล้วยไข่ เห็นนะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยนะ สองต้นนี้เขาออกเครือละ เฮ้ แต่ดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะ กล้วยไข่ ดูเขาไม่ค่อยสมบูรณ์จริงๆแหละ เพราะดูปลีเขาเล็กๆเดี๋ยวตัดปลีเข้าไปนี่เลย ตัดปลีไปทำปุ๋ยหมัก ปลีกล้วยเนี่ยทำปุ๋ยหมักน้ำหมักปลีกล้วยจุลินทรีย์ปลีกล้วยได้ดีมากๆเลยนะ เอ็นอะ แต่หน่อแล้วแตกมาแล้วหน่อกล้วยเนี่ย แตกมาหลายหน่ออยู่ นี่ กระชาย ทำไมกระชายมาดูโตๆจัง นะ ฝังไว้อะเดี๋ยวก็โต สุดท้ายแล้วเธอก็จากฉันไป ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจน พี่ทนมนมองครองเศร้า รักเราต้อง ห่างกัน ห่างกันหรือจากกัน ไปแล้วเรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่ก็ได้ แช่น้ำนานไปหน่อยฝนตกหนัก ต้นไหนอ่อนแอก็ ไปเถอะ ไปดีเถอะนะพี่ขออวยพร ให้เจ้าไป ดี <laughs> ยังไม่ได้เก็บเลยอะผักบุ้งเนี่ยอยากให้ทุกคนปลูกจริงๆนะ ตัดแล้วก็ไปแกงส้มไปผัดแป๊บเดียวเขาก็แตกมาใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวจะตัดผักบุ้ง ให้แม่ผัดไฟแดงซะหน่อย นี่ <laughs> ของปลาไก่ ขนุนปลาไก่ <laughs> ขนุนปลาไก่ปลาไก่เพื่อนเรานี่มันน่ารักจริงๆเลยนะอุตส่าห์ช่วยดูโฆษณาให้แล้ว <laughs> เนี่ยดูด้วยนะบ่นไปด้วย บอกโฆษณาโคตรยาวเลย <laughs> เปิดทิ้งไว้แม่งั้นนะ <laughs> นี่ใครสนใจอยากได้ไปเอาไปเลยตะขบเยอะแยะตะแป๊ะเป็นลม คือเขาไปกินกินกินใช่ไหมนกอ่ะ แล้วเขาก็อึ ตรงไหนก็ไอ้นั่นทั้งนั้นอ่ะขึ้น ผักโขมแดงนี่ กินอร่อยมากนะ ไปกินผสมกับผักโขมเขียวอ่ะ เนี่ย ผักโขมแดงเนี่ย เดี๋ยวปล่อยให้แก่ๆเลย เจริญเติบโตดีมากนะใบใหญ่เลยนะเนี่ยปากไก่จะเลือกไว้สักต้นมาให้ โตให้คู่กับเนี่ย คู่กับชมพู่ดีไหม เอาอะ ให้ปากไก่ช่วยต้อมคิดหน่อยดิ ปากไก่นี่เพื่อนเราสมัยเรียนเทคนิคปทุมนะจ๊ะ เป็นคนที่ทำให้เราเสพติดใบขนุน <laughs> พอกินใบขนุนกับส้มตำแล้วลองดูนะต้อมลองดูนะลองไปเด็ดใบขนุนมากินกับส้มตำพอไปเด็ดมาโอ้โหติดใจ ใบขนุนกินกับส้มตำอร่อยมากเพื่อนใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมเพื่อนใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ว่าใบขนุนเนี่ย ไปกินกับพวกส้มตำยำต่างๆได้อร่อยมาก ยอดขนุนแล้วก็มีหลายคนเอาใบขนุนอ่อนเนี่ยไปชุบแป้งทอด เขาท่าแต่เรายังไม่ได้ทำเดี๋ยวให้แม่เด็ดไปให้แม่ชุบแป้งทอดให้กินให้หน่อย สวัสดีน้องหนวดเมอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ นี่ของน้องหนวดนะนี่พีนัทปัตเตอร์นะใครสนใจ มอนนอกมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน แต่ใครสนใจเรื่องฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งต้องไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็นนะฮะ สนใจสองสิ่งนี้ก็ตามไปที่ช่องนั้นเพราะน้องหนวดเขาแยกช่องไว้เรียบร้อย ช่องระหว่างความรู้ต่างๆเกี่ยวกับหม่อน ช่องฟิกมะเดื่อฝรั่ง แล้วก็มีเพจเกษตรนอกโรงเรียนเพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจไปติดตามได้ที่สำคัญเข้าไปแล้วฮามากค่ะ <laughs> ไม่รู้เป็นช่องเกษตรหรือช่องแบบว่าน้องหนวดอะไรนะน้องหนวดเชิญยิ้มอะไร <laughs> งั้นเข้าไปเถอะรับรองไม่ผิดหวังดูไปขำไปอ่ะ <laughs> สติไม่ค่อยดีเนี่ยช่องเกษตรเนี่ย หลายคนร้องเพลงเพราะนะสิลงสิริ channel ตอนนี้เปลี่ยนช่องเป็น สิริ Garden Channel ไปแล้ว เนี่ยหลายๆคนนะ อย่างช่องน้องพา พี่พา สวนผักหน้าร้านใช่ไหม แม่บีปลูก ผักอิ่มอร่อยปลอดสารต้นเกษตร น้องต้อม ช่องเกษตรต้อมเกษตรขี้เกียจ เกษตรกรขี้เกียจ 4.0 <laughs> น้องต้อมก็ตั้งชื่อช่องของเขา แต่ละช่องเนี่ยเข้าไปดูแล้วกัน คนที่รักการเกษตรมีใครอีกหลายคนมากเลย บ้านพันไม้คนกฎหมายก็เกี่ยวกับผักหวานป่าวันว่าง Channel ของน้องเก่งนะจ๊ะน้องเก่งวันว่าง Channel พวก โอ้ช่องใหญ่ๆของแม่ก้อยอย่างนี้ ใช่ไหม น้องเล็ก Wealthy rich channel เข้าไปดูเถอะคนไหนที่ ชอบปลูกผักให้ตามเข้าไปดูเลย มีวัชพืช มีหลายช่องมากเลย ช่องที่พาทัวร์ ผักสวนครัว พ่อใหญ่หลอดปอดป่อง <laughs> ใครอีกใครอีกนึกไม่ค่อยออกนะเยอะจัดเนี่ยเราจะกดติดตามพวก ช่องเกษตรช่องปลูกผัก ก็เราเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับปลูกผัก เราก็ต้องติดตามช่องปลูกผัก แล้วช่องเรา เจาะกลุ่มปลูกผักเท่านั้นเลยโอ้โหยอดน่ากินอันนี้นี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวเราจะเก็บยอดไว้ให้ใครรู้ป่ะนี่ให้น้องชายเราเดี๋ยวทุกคนจะมาวัน12สิงหานี่เขาจะมากันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังไม่เก็บ12สิงหาเนี่ยเดี๋ยวญาติพี่น้องเราก็จะมารวมตัวกันที่นี่ เดี๋ยวเราก็จะอัดคลิป ลงไปช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel ฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะสอนในตัวเล็กมัน ไอ้เรียกไอ้ตัวเล็กแหละ ไอ้น้องชายคนเล็กอ่ะ เอาวิดีโอลง playlist ช่องน้องชายต้อมชื่อช่องเกล็ดปลากรายนะจ๊ะ จับทำช่องให้หมด แก่ตัวไปจะได้มีรายได้ อย่าคิดว่าทำช่องแล้วมันไม่มีรายได้นะ มีรายได้ทุกคนจากน้อยๆก็ไปหามากเอง แต่ที่สำคัญจะต้อง ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลา ทุกคนสามารถทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้นะ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ เดี๋ยวก่อนมาหาพี่สมพงษ์เราก่อน <laughs> สวัสดีค่ะพี่สมพงษ์อยู่ดีมีสุขไหมจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวกัน โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวอันนี้ถอนเลยดีกว่าเนี่ย รากของมะเขือเรามีเยอะ โอ้ย สวัสดีจ้าได้ยินเสียงพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านเราไหม <laughs> กำลังอ่านคลิปดี พี่หนุ่ยน่ารักน่ารัก มีอะไรไปไหนต่อไหนมา เอานู่นเอานี่มาให้เราตลอดเลยนะ ปลูกผักเก่งนะพี่หนุ่ยเนี่ย <laughs> ต้นไม้เขียวจะตายบอกปลูกผักไม่เก่งต้นไม้พี่หนุ่ยเขียวจะตาย ตื่นเช้ามาก็ทำงานกันแล้วสองคน <laughs> พี่หนุ่ยกับเรา เช้ามาก็ทำหน้าที่แล้ว นี่ ของพี่สมพงษ์นะให้มา มะกรูดพี่สมพงษ์นะคะเพื่อนบ้านเราซอย2นี่ยอดน่ากินนะพี่สมพงษ์ปลูกเมลอนเก่งสุดๆเราเนี่ยต้องจอง บังคับให้เมลอนออกตอนไหนก็ได้คิดดูเอาก็แล้วกันนะ แต่เราอ่ะอุตส่าห์ไปเรียนรู้กับพี่เขาแล้วนะ <laughs> แต่ยังไม่มีฤกษ์มียามที่จะทำสักที กระเจี๊ยบพันดกนี่เป็นไงจ๊ะยังไม่ได้ตัดเลย หลังบ้านเนี่ยบอกแล้วไม่ช่วงนี้ฝนมันตกหนักใช่ไหมแล้วแบบหญ้าขึ้นมาเรา ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเนี่ย เดี๋ยวกัน นี่อย่างที่บอกเดี๋ยวจะรอ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็แค่บ่นๆของเราไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่า ยังไม่ได้ ทำปลูกนู่นปลูกนี่ รอก่อน อันนี้นะฟ้าทลายโจรนะอยากให้ทุกคนปลูกนะเพื่อที่จะเอาอะไรเปล่า เอาเนี่ยไปใส่ในกระถาง อันดับแรกทดลองกับมะเขือเปราะก่อน คือต้นอะไรก็ได้แล้วแต่ที่มันมีแมงหวี่อ่ะ สีขาวๆบินตอมหึ่งๆอ่ะ ลองเอาพวกนี้เอาพืชผักขมๆเอาเยอะๆหน่อยนะ เอากิโลนึงเลยอ่ะไปใส่อ่ะ รวมๆให้ได้สัก1 กิโลแล้วไปใส่ไว้ในกระถาง แล้วรอให้เขาย่อยสลายไป เชื่อเปล่าว่าแมงหวี่มันไม่รู้ หายไปไหน กระชาย ทดลองได้นะพวกเราเป็นนักทดลองพวกเราที่ปลูกผักเนี่ยเป็นนักทดลอง เนี่ยนานเฉวยอะปักช้ำๆไว้เนี่ย ตัดตรงโน้นมาทิ่มตรงนี้ตัดตรงนี้ไปทิ่มตรงนั้นมาติดหนานเฉวยติดง่ายมากเห็นป่ะตัดกิ่งมาทิ่มก็ติดแล้ว เนี่ย พอๆคะน้าเม็กซิโกตัดปักชำติดง่ายมากเลย แต่ต้องปรุงสุกนะคะน้าเม็กซิโกเพื่อนหลายๆคนที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ว่าคะน้าเม็กซิโกเนี่ย มันจะต้องปรุงสุกแต่ข้อมูลที่ เราไม่อยากพูดบางทีตัวผู้ตัวเมีย มันทำให้ข้อมูลผิดพลาด คือบางทีเราจำเข้ามาเนาะ พอจำเข้ามาแล้ว ข้อมูลมันผิดเนี่ย เราก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมาก ต้องหาข้อมูลดีๆ แต่รู้ว่าอร่อยโอ้โหแน่นแล้วจะแยกได้ยัง พวกผักกาดขาว ชุนฉ่าย โรยไว้ แต่จริงๆนะเราหมักอะไรรู้ป่ะ หมัก น้ำหมักจากเศษอาหารไว้นะดิน แล้วเราก็โรยผักไปเลยอ่ะ ถ้าไม่มีการเจริญเติบโตแสดงว่าโดนดินที่เป็นกรด ทำให้ ต้นไม่มีการเจริญเติบโต ถูกกรด กัดราก จริงๆมันต้องหมักเป็นเดือนนะเราแบบใจร้อน ใจร้อน จริงๆอ่ะมันต้องหมักเป็นเดือนถึงจะลงเมล็ดพันธุ์ได้ นิสัยไม่ดี นี่ของพี่หนุ่ย <laughs> โตดีเนี่ยของพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะพี่หนุ่ยได้กินอะไรเข้าไปไหมคะ <laughs> แซวพี่หนุ่ย
นี่โตดีอะแต่ไม่ออกลูกอะ
ฮะ นั่นน่ะสินี่มันแตกดีโตดีนะ
เออ
แต่มันไม่ติดลูกก็เนี่ย
นี่ จะตัดลงนะ
จ๋า
ตัดลงเสีย
เดี๋ยวให้ต้อมตัดใช่ไหมเดี๋ยวต้อมตัดกิ่งมาทิ่มต่อเลยดีกว่ามะ
เออ ใช่
เออตัดกิ่งของพี่หนุ่ย
เออทำไมมันงามงามแต่ไม่ออกลูก
ตัดกิ่งพี่หนุ่ย เอองามนะแต่ไม่มีลูก
เออ
คือตัดแต่งไปแล้วไม่มี เป็นเพราะเราเอาน้ำหมักเศษอาหารมา ใส่เปล่าวะ
หรือว่าใส่มากเกินไป
ใส่มากเกินไปเป็นกรดนะนี่
มันน่าจะออกนะ
ติดก็ตะมุตะมิมากเลยนะลูกเล็กนิดเดียวด้วย นี่หม่อนเชียงใหม่นะคะหม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยนะ พี่หนุ่ยให้มานะ เห็นปะงามมะงามงามแต่ไม่มีลูก <laughs> ตัดไป2 รอบแล้วนี่ ที่โน้มกิ่งไงฮะ ถ้าใครจำคลิปเราได้นะเราโน้มกิ่งเนอะนู่นยื่นไปหาพี่หนุ่ยแล้วนู่นเดี๋ยวต้องไปตัดออกนะ มะกรูดมะกรูดเอ้ย ใบอ่อนๆเงี้ยกินกับน้ำพริกนี่อย่างอร่อยเลยเห็นไหมนะเนี่ย กินกับส้มตำนี่อร่อยมากเลยแบบยอดอ่อนๆของใบมะกรูดเนี่ยอร่อย ปุ๋ยรอบบ้านนะยังไม่ได้ดูปุ๋ยนะ ฝนตกใส่ก็จะเป็นสีเขียว และก็ <laughs> ยังไม่ได้ย้ายเลยโถแน่นแล้วลูกเอ้ย เอ้ยว่าหนังจระเข้แน่นแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ย้ายออกไปสักทีนึง นี่พื้นหลังบ้านถ้า ต้นไม้พืชผักถ้าเราไม่ได้ดูแลจริงๆจังๆนะมันก็จะไม่งามให้นะจะบอกให้ อันนั้นต้นอะไรก็ไม่รู้ที่เลื้อยไปบ้านพี่หนุ่ยเนี่ย มันต้นอะไรวะเดี๋ยวกันเห็นป่ะเดี๋ยวเราเข้าไม่ถึงนะนี่ เห็นใบจะรู้ไหม จำไม่ได้นะเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ ประเภท ตระกูลแตงแตงก็ไม่แน่ใจ โรยแล้วก็จำไม่ได้ อุ้ยน่ากิน ลมเอ่ยเจ้าหอบรักไปให้ใคร จงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องการใช่ป่ะสิริ channel <laughs> สิริ Garden Channel ร้องเพลงพวกเรานี่มีพรสวรรค์นะเกี่ยวกับการร้องเพลงนะ พวกช่องปลูกผักเนี่ยดาด้าน้องดาด้าอีกคนหนึ่ง ดาด้าคนเมืองกาญ ส่วนมากนะแต่งเพลงกันร้องเพลงกัน เก่งๆทั้งนั้นน่ะ มีพรสวรรค์นะพวกเราอ่ะ เวลาจะร้องเพลง อะไรก็นึกไม่ค่อยออก <coughs> สุดที่รักหากเธอคิดจะปล่อย รักฉันให้ลอยหลุดไป ด้วยเหตุผลได้พบคนใหม่ คงต้องยอมช้ำใจเมื่อเจอ แต่อยากถามเมื่อยามที่เธอเศร้า มีใครกันเล่าปลอบเธอ ไม่ใช่ฉัน ใช่ปะหรอกหรือยอมเซอ ยอมเพราะใจรักเธอยืนยง นี่นะหรือสิ่งที่ย้อนมา ถูกกล่าวหาว่ารักไม่มั่นคง ความหวังดีมากมีซื่อตรง แหลกเหลวลงด้วยเธอทำ สุดช้ำใจ เกินไฟทั้งปวงอีบ้ามันร้องเพลงอยู่ได้ <laughs> พี่หนุ่ยแม่น้องไอได้ยินแหกปากร้องเพลงทุกวัน <laughs> อีผีบ้า นี่ มะเขือดู อุ๊ย มะเขือป้าแกสิมะขาม มะขามจ้ะนี่มะขาม <laughs> มะเขือ สติไม่ดีบอกแล้วอย่าซีเรียสนะดูช่องนี้อย่าซีเรียสนะ คอมเมนต์น่ะคอมเมนต์แบบดีๆนะ อย่าหยาบมากนะ จิตใจเราอ่อนไหวง่าย <laughs> พักเนี้ยมาเรื่อยๆมาเป็นระยะ พวกคอมเมนต์ด่าๆเนี่ยมาเป็นระยะ ก็อย่าถือสาไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่นแค่นั้นเอง กด dislike เอา อย่าแบบมาใช้ถ้อยคำที่หยาบคายอะไรเงี้ย เราเป็นคนมีลูกมีพ่อมีแม่นะ <laughs> เราสู้คนนะเว้ยเฮ้ย <laughs> คนที่ทำช่องนะ เตรียมพร้อมด้วยนะ เตรียมพร้อม พร้อมทำใจยอมรับเรื่องคอมเมนต์ แบบหยาบๆอะไรเงี้ยบล็อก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 บู ถ้าหยาบมากๆบล็อกบล็อกบล็อก ไม่ต้องสนใจ ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันด้วย ทำให้เราเข้มแข็ง เนาะ ไปแล้ว <laughs> นี่อัดคลิปจนชะอมตื่นแล้วเห็นป่ะ เห็นชะอมป่ะชะอมตื่น <laughs> ไปแล้ว ยาวแล้วแค่นี้นะ